ทางคุณประวินก็ได้ยืนยันว่าเป็นกำหนดการเดิมที่ได้ท่านผอ.วิชัยทราบด้วยแล้วก็ ดำเนินการไปตามนั้นแล้วก็น่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือวันที่ 20 วันที่เท่าไหร่ไม่ใช่
ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับของหลวงปู่ฤทธิ์ วัดชลประทานใช่ไหมฮะ
ครับใช่
จะได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ขออนุญาตครับวันที่ 14 ถึง 18 วันที่ 18 ธันวาเป็นวันพระราชทานเพลิงศพครับ งานเริ่มจากวันที่ 14 ธันวาครับ
อันนี้ก็คือกำหนดการเดิมท่านผู้ว่าได้โทรมาเมื่อครู่นี้นะครับ เรื่องที่3ที่จะนำเรียนก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้ก็จะมีการเสกน้ำพระพุทธมนต์ นะครับคือเป็นพิธีใหญ่ที่วัดกลางนะครับพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เวลาตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา เท่าไหร่ครับพี่ชัย 19 นาทีหรือเปล่า 18 นาฬิกา
18 19
18 นาฬิกา 19 นาทีเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็เชิญชวนท่านได้ไปร่วมพิธีนะครับถือเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ทำพร้อมกันทั่วประเทศ นะครับที่วัดกลางนะครับวันที่ 28 แล้วก็ที่ท่านผอ.วิชัยเรียนไว้ก็คือเรื่องการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติวันที่ 30 นะครับ ก็คงจะดำเนินการตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปท่านที่มีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็ท่านที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ นะครับเรื่องพระไตรก็ดีเรื่องอะไรก็ดีอัฐบริขารก็ตาม ก็ด้วยความยินดีนะครับท่านก็จะร่วมกุศลนี้ได้เป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับขอบคุณครับ
ครับท่านอื่นมีท่านใดมีเรื่องอื่นๆอะไรอีกไหมครับเชิญครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวัน ศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2553 2554 นะครับที่ผ่านมานั้นได้ประชุม ทางคณะสงฆ์โดยท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานที่ประชุมได้มอบภารกิจในเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ได้ประชาสัมพันธ์รับผู้สมัครแล้ว ก็ ผู้สมัครนั้นเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่ละจังหวัดจังหวัดละ 89 รูปนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็รับสมัคร แต่ทีนี้ หนังสือทางราชการเนี่ยยังรออยู่รอวันพรุ่งนี้ จึงจะออกได้ส่วนในเบื้องต้นนี้ประสานไปแล้วเหตุที่รอวันพรุ่งนี้เพราะว่า ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าครม.วันพรุ่งนี้ขออนุมัติให้ ข้าราชการพนักงานราชการอะไรนี้อุปสมบทโดยไม่ถือเป็นวันลาไม่เกิน 15 วันนะครับ เราก็รอฟังอยู่ว่าครม.จะผ่านหรือเปล่าเพราะถ้าทำออกไปตอนนี้ก็กลัวว่ามันถ้าผ่านมาแล้วมันจะต้องทำซ้ำอีกนะครับเพราะเรื่องก็เร่งด่วนเพราะเรื่องเพิ่งจะเข้ามานะครับ ก็ขออนุญาตที่